สวัสดีค่ะ นิ่มจารุวรรณค่ะ พรวิทยาธุรกิจ 2557 ค่ะ ไม่ได้มาเจอท่านผู้ชมนานเลย วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันดีคะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องสัญญาจำนองค่ะ
โอ
ออย้ถามว่าสัญญาจำนองคืออะไรคะ
สัญญาจำนองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นลักษณะหนังสือสัญญากู้ยืมเงินอย่างหนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่า ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเงินกู้แต่ว่าเราจะไม่ได้เป็นลักษณะว่า เป็นแบบสัญญาที่เขียนสัญญากันเองแต่จะให้สำนักงานที่ดิน นะคะลงสลักหลังตรงสารบัญว่าทำหนังสือสัญญากู้ยืมเงินเขาจะเรียกเป็นสัญญาจำนองนะคะโดยเอา โฉนดที่ดินมาทำการค้ำประกันนะคะโดยสำนักงานที่ดินเนี่ยทำการรับรองให้ว่าได้ทำการกู้ยืมเงินจริงๆนะคะแต่ถ้าเกิดจะเป็นลักษณะเป็นคำพูดวิชาการหน่อยนะคะจำนองเนี่ยก็จะเป็นสัญญากู้ยืมเงินชนิดหนึ่งนะคะก็จะใช้หลักประกันก็คือพวกอสังหาริมทรัพย์เหมือนที่นิ่มพูดไปก็จะมีโฉนดที่ดินนส.3 ก นะคะ พวกบ้านโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่อยู่บนโฉนดที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินกันนะคะ
แล้วการทำสัญญาจำนองเราต้องทำยังไงคะ
คำถามต่อไปนะคะ สัญญาจำนองเนี่ยก็คือจะไม่มีการโอนทรัพย์สินนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าจะเป็นการนำโฉนดที่ดินเนี่ยไปจดทะเบียนเพื่อเป็นหลักประกันว่าเอาโฉนดที่ดินมาทำเรื่องกู้ยืมเงินแล้วก็จะทำการเรื่องการคืนอย่างเงี้ยนะคะคืนเงิน ในสัญญาจำนองเนี่ยผู้จำนองก็จะระบุด้วยค่ะว่ามียอดเงินเท่าไหร่นะคะยอดเงินที่กู้ยืมเท่าไหร่นะคะแล้วก็ทรัพย์ที่ นำมาจำนองมีอะไรบ้างอย่างเช่นโฉนดที่ดินแปลงนี้มีสิ่งปลูกสร้างนะมีบ้านเขาก็จะแจ้งด้วยว่ามีบ้านแต่ถ้าเกิดไม่มีสิ่งปลูกสร้างก็จะระบุว่า โฉนดแปลงนี้ไม่รวมไม่มีสิ่งปลูกสร้างกับอีกกรณีหนึ่งคือมีสิ่งปลูกสร้างแต่ว่า ผู้จำนองเนี่ยระบุเลยว่าไม่รวมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ได้ค่ะก็จะระบุไปในสัญญาจำนองว่า จำนองเฉพาะโฉนดที่ดินนะจำนองเฉพาะนส.3 กแต่ว่าไม่รวมสินทรัพย์ที่อยู่บนที่ดินก็คือไม่รวมบ้านไม่รวมอาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ค่ะ ท่านผู้ชมคะถ้ากรณีว่า ผู้จำนองหรือว่าผู้มาขอกู้ยืมเงินเราเนี่ยค่ะเกิดผิดนัดสัญญาน้องไม่มาชำระหนี้นะคะตรงเนี้ยผู้รับจำนองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะแบบไปยึดทรัพย์ตรงนั้นได้เลยนะคะก็จะต้องทำเรื่องฟ้องร้องก่อนแล้วก็ค่อยทำเรื่องบังคับขายทอดตลาดนะคะอันนี้ต้องทำตามกฎหมายก่อนค่ะให้ศาลบังคับลูกหนี้ลงมาก่อนนะคะแล้วก็ค่อยนำที่ดินแปลงเนี้ยไปทำเรื่องขายทอดตลาดได้นะคะที่กองบังคับคดีค่ะเพื่อเป็นการชำระหนี้ นะคะต่อไปมีคำถามอะไรอีกไหมคะ
อายุความของสัญญาจำนองมีระยะเวลาเท่าไหร่คะ
อายุความเหรอคะจริงๆแล้วในสัญญาจำนองไม่มีอายุความหรอกนะคะแต่ว่า ถ้าเกิดมีการระบุในตอนที่เรากู้ยืมเงินกันนะคะ แล้วก็หากมีการผิดชำระหนี้นะคะอย่างเช่นถ้าในสัญญาระบุว่าในกอไก่นี้นะคะได้จำนองที่ดิน กับ นางขอไข่กำหนด1ปีชำระนะคะ1ปีแล้วก็ไม่มาชำระตามกำหนดเนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ยเท่ากับ 15% ต่อ1ปีนะคะตรงเนี้ยเจ้าหนี้ก็จะสามารถทำการเก็บดอกหลังจากผิดนัดชำระได้ถึง5ปีนะคะแต่ถ้าเจ้าหนี้ไม่ได้รับการชำระหนี้นะคะเจ้าหนี้ก็จะสามารถทำการฟ้องให้ชำระหนี้ที่ค้างตามกฎหมายรวมดอกเบี้ยที่ค้างเดิมนะคะแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นในระบุด้านหลังเนี่ยเขาก็จะระบุอยู่นะคะว่าอายุความเนี่ย ถ้าสัญญาจำนองจริงๆอ่ะไม่เกิน10ปีอะค่ะนะคะอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการตกลงกันระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้นะคะ ต่อไปค่ะมีคำถามอะไรไหมคะ
แล้วทรัพย์สินที่ใช้จำนองมีอะไรบ้างคะ
อ๋อทรัพย์สินที่ใช้ในการจำนองก็จะมี2ประเภทค่ะคืออสังหาริมทรัพย์กับสังหาริมทรัพย์แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่อสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์คืออะไรก็อย่างเช่นพวกโฉนดที่ดินบ้านโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างต่างๆกลุ่มนี้นะคะส่วนสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นพวกยานพาหนะค่ะ อย่างเช่นเรือที่มีระหว่าง5ตันขึ้นไปนะคะพวกแพสัตว์พาหนะกลุ่มนี้นะคะ อันนี้เขาจะมีระบุอยู่ในกฎหมายอยู่นะคะว่าสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้างส่วนสังหาริมทรัพย์ทั่วไปที่จดจำนองไม่ได้อย่างเช่นพวกทองค่ะนาฬิกาค่ะกลุ่มนี้พวกรถยนต์อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะจะไม่ใช่กลุ่มนี้ที่จะสามารถเอาทำเรื่องจดจำนองได้แต่รถยนต์สามารถทำเรื่องเช่าซื้อหรือ อะไรก็ได้คือกลุ่มนั้นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มีคำถามอะไรไหมคะ
แล้วค่าธรรมเนียมสำหรับการจดจำนองคือเท่าไหร่คะ
ค่าธรรมเนียมถ้าเกิดเป็นขอทำเรื่องจดจำนองนะคะค่าธรรมเนียมขอทำหนังสือจดจำนองเขาคิดแปลงละ5บาทค่ะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นค่าจดจำนองจริงก็จะคิด 1% จากวงเงินที่เรากู้ยืมนะคะจากวงเงินจดจำนองนะคะ ส่วนค่ากรสแตมก็จะอยู่ประมาณตามวงเงินจำนองค่ะทุกๆ 2,000 บาทค่ะก็จะเสียค่ากรสแตม1บาทนะคะ เศษของ 2,000 ขึ้นไปอ่ะก็จะคิด1บาทค่ะแต่ว่าก็ไม่เกิน 10,000 นะคะสำหรับค่ากรสแตมวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการจำนองหวังว่าวันนี้นะคะท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปก็พยายามจะพูดให้ไม่ใช่หลักวิชาการมากแต่ว่าฟังแล้วให้เราเข้าใจกันได้ง่ายๆนะคะวันนี้นิ่มกับน้องแอดมินเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ